อะไรกันครับเนี่ยแบบนี้มาเรียกเอาดีเข้าตัวชัดๆเพราะล่าสุดมีเพจเขมรได้มีการเขียนบทวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่า Walk Street ของกัมพูชานั้นดีกว่า Walking Street ของประเทศไทยเป็นไหนๆเพราะ Walk Street ที่กัมพูชาเป็น Walk Street แบบมินิมอลเหมาะแก่การเดินทางมาท่องเที่ยวหาของกินที่อร่อยอร่อยแตกต่างกันกับ Walking Street ที่ประเทศไทยที่เน้นแต่การบริการทางเพศและเสิร์ฟแต่เครื่องดื่มมึนเมาซะอย่างนั้น อีหยังวะเนี่ยก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังถกเถียงกันเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับถนน Walking Street ที่ประเทศไทยรวมถึง Walk Street ที่กัมพูชาซึ่งก็คือตลาดที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปไม่ถึง1เดือนที่ผ่านมานี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่กัมพูชาเขาก็มี Walk Street เหมือนกัน แม่เห็นประเทศไทยมี Walking Street กัมพูชาต้องมี Walk Street นะครับ ซึ่งตลาด Walk Street เนี่ยมันก็จะอยู่ที่กรุงพนมเปญบริเวณแถวๆพระราชวังของพวกเขานั่นแหละซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับตลาดนัดกลางคืนนะครับสองข้างทางเนี่ยจะเป็นการขายของที่เป็นของกินอะไรแบบนี้ทั่วไปและตามถนนหนทางก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเขมรโบราณอะไรแบบนี้ ก็คือประมาณว่าเป็นถนนที่เปิดให้คนมาโชว์ความสามารถหรือว่าใครอยากจะเอาอะไรมาขายก็ขายได้ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมจากคนเขมรกันอยู่ ซึ่งเรื่องนี้แหละที่มันเป็นประเด็นเพราะมันมีการเขียนบทวิเคราะห์ของเพจเขมรเพจหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Cambodia Development Project เขามีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่า Walk Street ของกัมพูชาในกรุงพนมเปญนั้นถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวควรจะเดินทางมาเที่ยวมากกว่า Walking Street ของประเทศไทยโดยเขาเขียนประมาณว่า Walking Street ที่ประเทศไทยทุกคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีว่าที่นั่นมันเป็นยังไงส่วนใหญ่แล้วจะเน้นไปในเรื่องของการบริการทางด้านเซ็กแล้วตลอดสองข้างทางก็จะมีแต่บาร์มีแต่ร้านเหล้ามีแต่ผู้หญิงพยายามเรียกให้แขกชาวต่างชาตินั้นเดินทางเข้าไปในร้านเพื่อที่จะไปซื้อดื่มซึ่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับ Walk Street ในกรุงพนมเปญเพราะ Walk Street ที่กรุงพนมเปญจะเน้นไปที่การโชว์วิวทิวทัศน์ที่สวยงามของกรุงพนมเปญแล้วก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมดั้งเดิมของกัมพูชา รวมไปถึงสองฝั่งถนนหนทางก็จะรายล้อมไปด้วยสิ่งของที่ประชาชนนั้นนำมาขายซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวต่างชาติตอนนี้ก็นิยมเดินทางมาเดินเล่นมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็หวังว่า Walk Street ของกัมพูชาจะยังคงจุดเด่นในแบบมินิมอลนี้อยู่เหมือนเดิมอย่าเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับประเทศไทยที่ชอบเปิดเพลงเสียงดังและมีแต่ผู้หญิงพยายามเรียกลูกค้าอย่าให้มันเป็นแบบนั้นอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆคืออยู่ดีๆก็ดันเขียนบทวิเคราะห์เปรียบเทียบระหว่าง Walk Street พนมเปญกับ Walking Street ของพัทยาบ้านเรานั่นแหละ แล้วก็เอาความคิดของตัวเองเป็นหลักเลยนะครับ บอกว่า Walk Street ของพวกเขานั้นดีกว่า Walking Street ของประเทศไทย โดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเลยนะ เขียนด้วยอคติล้วนๆ อย่างไรก็ตามนะครับ มันไม่ใช่ว่าการเขียนบทวิเคราะห์อันนี้ออกมาจะได้รับการสนับสนุนจากคนเขมรทั้งหมด เพราะหลังจากที่มีการเผยแพร่บทวิเคราะห์นี้ออกมา โอ้โห คนเขมรก็ออกมาถกเถียงกันใหญ่เลยนะครับ เพราะคนเขมรบางคนพวกเขาก็อยากให้ Walk Street ของพวกเขาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากเหมือนกับที่พัทยาบ้านเรา เพราะพวกเขารู้ว่า Walking Street ที่พัทยาบ้านเราเนี่ยนักท่องเที่ยวมีมากกว่า Walk Street ของพวกเขาหลายร้อยหลายพันเท่าเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าอย่าโอ้อวดให้มันมากนัก Walking Street บ้านเขามันไม่ใช่มีแค่บริการทางเพศอย่างเดียว มันมีอย่างอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้ามีแค่อย่างเดียวนักท่องเที่ยวก็คงจะหนีหายกันไปหมดตั้งนานแล้ว แต่นี่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปที่นั่นมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ เรามัวแต่คิดแบบนี้เราถึงอยู่หลังเขาตลอด แล้ว Walking Street บ้านเขา 90% ก็มีแต่ชาวต่างชาติ แต่ Walk Street ของเราส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนกัมพูชาที่เดินทางมาเที่ยว เราไม่ควรไปเปรียบเทียบอะไรแบบนี้ เพราะเรามาทีหลังแล้วเราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเขาซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ถ้าให้เลือกฉันอยากให้ Walk Street ของเราเป็นเหมือนกับ Walking Street ของประเทศไทยนะ เพราะที่นั่นเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทั่วทั้งโลก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณกล้าที่จะไปเปรียบเทียบ Walk Street ของเราที่เพิ่งเปิดกับ Walking Street ของประเทศไทย ดูแค่ปริมาณนักท่องเที่ยวก็รู้แล้วว่าเรายังตามเขาอีกไกล การเขียนบทวิเคราะห์แบบนี้มันคือการเอาบรรทัดฐานของตัวเองมาตัดสิน ซึ่งก็ไม่ดูความเป็นจริงเลย จริงอยู่เรากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังอีกไกลที่จะตามเขาทัน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพูดแต่เรื่องดีๆในประเทศเราก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับพวกเขาทั้งนั้น เพราะมันไม่เกิดประโยชน์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณเขียนบทวิเคราะห์แบบนี้มันก็เหมือนกับเป็นการโปรโมทประเทศให้กับพวกเขา ซึ่งมันไม่ส่งผลดีต่อเรา ทางที่ดีไม่ควรเปรียบเทียบและไม่ควรพูดถึงการท่องเที่ยวของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าเปรียบเทียบกับประเทศอื่น เราชื่นชม Walk Street ของเราก็เพียงพอ เพราะเป็นเอกลักษณ์ของชาวกัมพูชา ทุกสถานที่ล้วนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งเรากำลังแสดงอัตลักษณ์ของตัวเองในแบบที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมและค่านิยมของเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าเอาสถานที่ดีๆไปเปรียบเทียบกับสถานที่ไม่ดี ทุกประเทศมีทั้งดีและไม่ดี ก่อนนี้ไม่ใช่ว่ากัมพูชาจะไม่มีร้านเหล้า ไม่มีผู้หญิงยืนโบกไม้โบกมือ มันก็มีเหมือนที่ประเทศไทยมีนั่นแหละ แต่เราเลือกที่จะปกปิดและไม่ถ่ายรูปออกมา เพราะมันจะทำให้เป็นภาพที่ดูไม่ดีสำหรับประเทศ ขอโทษนะที่ผมพูดเรื่องจริงแล้วอาจจะทำให้คนบางคนนั้นไม่พอใจ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหวังว่าในอนาคต Walk Street จะเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมากขึ้น และเป็นที่น่าสนใจมากกว่านี้ เพราะมีชาวต่างชาติหลายคนที่ผมเคยถามว่ารู้สึกยังไงที่มาเที่ยวที่พนมเปญ พวกเขาหลายคนบอกว่าพนมเปญเป็นสถานที่ที่น่าเบื่อ และไม่มีอะไรที่น่าสนใจ สู้บ้านเลขที่ 2 ไม่ได้ ขอโทษที่ผมต้องพูดตรงๆนะ และเช่นเดียวกันเกี่ยวกับวัดอังกอร์พวกเขามาเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยกลับมากันอีก เพราะพวกเขาบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ประติมากรรมหินเดิมๆที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ควรเปรียบเทียบกับประเทศไทยในเรื่องแบบนี้ เราต้องมองในความเป็นจริงว่าเพราะอะไรทำไมนักท่องเที่ยวถึงได้ชอบเดินทางไปที่นั่นมากกว่า ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่ต่างชาติมักจะกลัวการถูกขโมยของเวลามาเที่ยวที่กัมพูชา ซึ่งทุกคนก็น่าจะทราบถึงเรื่องนี้ ถ้าหากเราแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้ Walk Street ของเราถึงจะเป็นสถานที่ที่น่าสนใจ แต่ต่างชาติพวกเขาก็ไม่อยากจะมาถ้าหากไม่จัดการเกี่ยวกับเรื่องปัญหาโจรขโมยได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาเรื่องพ่อค้าแม่ค้าขายของราคาแพงเกิน เพราะตลาดเริ่มได้รับความนิยม แล้วพอมีคนเริ่มรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ พ่อค้าแม่ค้าจากที่อื่นก็เริ่มจะเข้ามาฉกฉวยโอกาสในการขายของ และเพิ่มราคาของสินค้า ซึ่งนี่คือนิสัยของคนเขมรที่ทุกคนรู้กันเป็นอย่างดี ว่าพยายามเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะ คอมเมนต์แทบจะ 80-90% คนเขมรเขาก็เหมือนจะรู้นะครับว่าตลาด Walk Street ของพวกเขาเนี่ยมันยังคงห่างชั้นกับ Walking Street ของประเทศไทยอยู่หลายขุมนะครับ แล้วก็มีบางคนที่บอกว่ากรุงพนมเปญเนี่ยมันโจรเยอะต่างชาติเขาไม่มาเที่ยวกันหรอก นี่ก็แสดงว่าคนเขมรเขาก็รู้เหมือนกันนะครับว่าที่ประเทศเขาเนี่ยมันมีโจรเยอะ แล้วทำไมเวลามีคนบอกว่ากัมพูชามีโจรเยอะทำไมพวกเขาต้องบอกว่ามันเป็นข่าวปลอมทำไมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่จริง แล้วก็รับกันไม่ได้ ก็งงๆกับตรรกะของคนเขมรเขาเหมือนกันนะ จริง ๆ มีโจรเยอะก็แทนที่จะรับความจริงกันให้ได้ แล้วก็ช่วยกันจับโจร อันนี้พอมีคนมาบอกว่าโจรมันเยอะ ก็ดันบอกว่าเป็นข่าวปลอมซะอย่างนั้น แล้วแบบนี้เมื่อไหร่โจรมันจะหมดไปล่ะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบที่ช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ